สิ่งเนี้ยคือฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้หญิง หอมจริง
เธอไม่โกหกไม่เวอร์ไม่เกิน
ว่าคุณป่านคะอยู่ดีๆมีสิวขึ้นตรงหน้าแก้มนี้ แต่งานคือวันพรุ่งนี้ยังไงดีฉีดก็ไม่ทันแล้วเนี่ยเจ้าสาวไปซื้ออันนี้เลย
คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
ใช่คุณอาจจะเห็นว่าดิฉัน boost energy เพราะว่าดิฉันเพิ่งออกรถใหม่แล้วดิฉันเมารถตัวเองใครขับรถ
คือขับเองเมาเอง
ขับรถวันแรกเมาแบบเมา มันหาทางไม่ถูกว่ามันจะทำยังไงให้มันสบายตัว
เออ
มันก็เลยเมา
เออ
วันนี้ก็เลย boost energy เพราะว่าวันนี้เรามีสิ่งสำคัญที่จะมาอวด เราจะมาอวดสินค้าออนไลน์ ที่เราซื้อผ่านช่องทาง เห็นสีเสื้อปะเห็นสีเสื้อปะ Shopee Shopee กริ๊ง
Shopee
Shopee กริ๊งคุณจะรู้ว่าฉันพูดในทุกเทปอยู่แล้ว เพราะว่าฉันชอบ Shopee จ้า
จนวันนี้เขา choose เธอแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสำอางแหละ แต่ว่าเราจะมารีวิวเครื่องสำอางที่เรา F มาจากทาง Shopee
ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางนะคะ
อืม
everything jingle bell แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดทุกวันนี้ก็คือ
เออ
มันเป็นการหารายได้เล็กๆน้อยๆ ให้ค่าขนมน้องเหมียวน้องแมวของแม่นั่นเอง
เออ มันเป็นเหมือนการถอนทุนคืนเหมือนเราแบบว่า F จากเขามาแล้ว เราก็ต้องเอาทุนคืนบ้างเล็กน้อยอย่างงี้ใช่ไหม
นิดๆหน่อยๆ หรือจริงๆ แล้วมันคือการแจกแจงให้เพื่อนๆ ว่าแบบแกสิ่งนี้ดีนะ แล้วก็ก็คือซื้อตามได้
เออ
หลายๆ คนก็คืออาจจะได้ยินคำว่า Shopee Affiliate มันคืออะไรคะคุณพี่ชี้แจง
มันก็คือสมมติว่าเราชอบสินค้าชิ้นเนี้ย เราก็แค่แชร์ลิงก์แล้วก็ไปแปะในช่องทางโซเชียลของเราช่องทางไหนก็ได้
ได้หมดก็คือ ไอจี
เออ
Story ใดๆ ที่เรา อุ๊ยอันนี้ดีจังปุ๊บแปะโมะแล้วก็
เออ เออ
Facebook ก็ทำได
Facebook ก็ได้ YouTube
้ ได
ก็ได้เออ
้ YouTube ข้างล่างนี้เลยจ้ะ
อ่ะ X ด้วยรู้จักปะเออพอเพื่อนเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ
Twitter
แล้วก็แบบว่าไปช้อปปิ้งไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าของเรานะ
เออ
ไปช้อปปิ้งอันอื่นก็ได้ เราก็ได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆกลับมาเว้ย
น่ารักน่ารัก
passive income สุด
สุดๆๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของช่องทางนั้น หรือใครเป็นเจ้าของร้านนั้นก็ได้แต่แค่ฉันไปจิ้มลิงก์ของเขามา
ๆอืม เออ คือแชร์ลิงก์จาก Shopee เนี่ย ไปโปรโมทในช่องทางออนไลน์ของเราช่องทางไหนก็ได้
มาหย่อนให้เพื่อนๆ
เออ แค่นั้นเองก็ได้ค่าคอมแล้วเฮ้ย
เออซึ่งมันจะขึ้นบอกเลยนะว่าแต่ละชิ้นได้ค่าคอมกี่บาท ซึ่งก็มีความใจฟูว่า อุ๊ย ฉันจะได้อันนี้ห้าสิบบาทเลยเหรอ
เออ มันเหมือนเป็นแบบซื้อของแล้วไม่รู้สึกผิดอย่างเงี้ยเนาะ
เออ แล้วก็บางอย่างแบบ อุ๊ย ได้ห้าสิบสตางค์ก็มี
เออ
<laughs> แต่เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ คนสมัยนี้อย่าไปคิดมากค่ะเล็กน้อยได้เงินหมด
เออถูกต้องถูกต้อง มาเริ่มของชิ้นแรกกันเลย ของคุณบีก่อนไหม
อุ้ย
อันไหนเป็นชิ้นเด็ดจาก Shopee ของคุณ
ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องสำอาง วันนั้นฉันไปงานเจ้าสาวคนหนึ่งแล้วก็ฉันก็เดินผ่านแก๊งเพื่อนเจ้าสาว แล้วนางก็แบบตัวหอมแบบล่องลอยมาเลยคือเดินสี่คนใช่ปะ
เออเออ
แล้วก็แบบกลิ่นนี้มันของใครวะ ฉันทำไงรู้ปะฉันเขายืนหันหลังอยู่ฉันก็ทำเงี้ย
เออ
ขอโทษนะคะ แล้วก็ไปยืนดม
แกไปดมเขาเหรอ
แล้วก็ แล้วฉันก็เจอหุยคนนี้นี่เองเขาบอกว่าใช้น้ำหอมอะไร
อ่ะ
ปึ๊บแม่เจอเลยเอาละแหละ
with that อ่ะโฟกัสไหมคะ
เธอแล้วคืออะไรรู้ปะมันพกพาง่าย
อืม
แล้ววิธีใช้คือตริ้งเนี่ยเออนางโผล่หัวมา
โอ้ยหอมจริง
เธอไม่โกหกไม่เวอร์ไม่เกินแล้วเคยปะกลิ่นเขาฟุ้งมากอะแล้วอีกอย่างคือมันเลิศตรงที่ว่ามีน้ำหอมตัวท็อป Burberry Her ยายหนูศูนย์สี่เหมือนมากเหมือนที่สุดในโลกแต่อันเนี้ยไม่ถึงสองร้อยมั้ง
ติดทนไหม
หรือสองร้อยทนทนระดับหนึ่งคืออาจจะแบบหกชั่วโมงลองใส่แบบ
เออ อันนี้อันนี้เบอร์ศูนย์หกอีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์หกมันอธิบายไม่ถูก
ฉีดได้ปะ
เออฉีดเลยฉีดดมดิ ก็ฉีดแขนอะไรก็ไม่ได้เลย ตลกมากเธอแต่นี้ Burberry Her มาก Burberry Her มาก ชอบอันนี้ดีอันนี้ดีอันแล้วน่ารักพกพาง่าย
เออ อันเนี้ยจะหวานกว่านิดนึงอันนี้จะแบบ floral หน่อยเออ
อันนี้หวานกว่ากลางๆขึ้นใช่ใช่และสำหรับ Withat ชิ้นนี้เบอร์ศูนย์สี่สุดที่รักของฉัน
อืมโอเค
Burberry Her ก็คือกราฟิกค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยคุณเด้งเลยปึ้งปิงปุ้งปิงมาเลยนะคะซื้อได้จากตรงนี้เลย
อืม เออป๊อปขึ้นมาเด้งเลย เออ
คุณดูวิธีเลยคุณติดตามเลย
มันง่ายเนาะ เหมือนเสกได้นะ
Easy
อยากให้ใครอยากให้อะไรเด้งขึ้นมาปุ๊บปั๊บปั๊บเสกได้นะ
ไปค่ะคุณป่านชิ้นของคุณป่านเป็นยังไงชิ้นแรกอวดเลย
อ่ะ ก็รีวิวมาหลายรอบแล้วอันนี้แหละ
ใช่ฉันก็เคยเห็น
ของที่เรารีวิวเนี้ยบอกเลยว่าเป็น official เนาะเพื่อความน่าเชื่อถือถูกไหม
ใช่ ใช่และไม่ปลอมนะจ๊ะ
ไม่ปลอมไม่ปลอม
เธอ Shopee ถ้าร้าน Official คือคุณเชื่อมั่นเชื่อใจเชื่อถือเชื่อดิฉันได้เลยเออ
เออโอเคน้องคนนี้ค่ะคือ
ก็คือ
เราแล
อื
บเออเป็นแบบว่า
ม
toner pad แบรนด์เกาหลีที่ฉันบอกว่าอยากให้ทุกคน F จาก Shopee เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่าฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วอุ้ยวางไว้อยู่
บี้ โอ้นางแถมเยอะมาก
จริงเหรอซื้อกี่ชิ้นถึงได้อ่ะ
เธอ ชิ้นเดียวค่ะ
จริงเหรอแรงมากปกติฉันเห็นคนใช้อันนี้เยอะมาก sunscreen ของน้องเราแลบ
ใช่ใช่ดีดีดีก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้น้องคนนี้แล้วก็อยากได้ของแถมดีๆก็กดลิงก์ตรงนี้ค่ะนี่ให้กราฟิกขึ้นเลยเยอะมาก
ใช่ค่ะ ฉันชอบจุกจุกจิกจิกอย่างนี้คืออะไรป่ะเวลาไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะ
ใช่ถูกต้อง
คือนอนปุ๊บฉีกทิ้งใช้เลยแล้วไม่ต้องมาพกขวดใหญ่ให้มันเกะกะเกะเอออุ้ยฉันชอบของแถม
เออ เออ เราพูดถึงสรรพคุณมัน
อ๋อเออเอาไว้ก่อนว่า
เมื่อกี้พูดถึงของแถมเนาะหนึ่งคือเขาไม่แค่ชุ่มชื้นแต่มันทำให้ผิวแบบเย็นขึ้นมาก
แล้วมันยังไง เธอจริงๆ toner pad อะฉันเคยแปะที่มันกึ่งกึ่งกลางๆอย่างงี้เว้ยแล้วตรงที่มันไม่โดนอะพอแค่ลอกอีแผ่นเดียวไปอะตรงที่มันอยู่ในแผ่นรูขุมขนมันหุบลง
ๆอืม อืมอืมอืม มันเย็นเออใช่คือยิ่งทำให้ผิวเย็นอะผิวรูขุมขนอะมันก็จะกระชับขึ้นถูกไหมแล้วเวลาเราแต่งหน้าต่อมันทำให้เราแต่งหน้าต่อได้ง่ายมาก
นายุย เออใช่
แล้วฉันใช้อันเนี้ยให้เจ้าสาวหลายคนคือฉันอะลองใช้หลายยี่ห้อมากๆก่อนหน้าเนี้ย
อือหือ
แต่อันเนี้ยคือผลตอบรับดีสุดทุกคนบอกว่าสบายผิวสุดไม่แพ้แล้วก็ผิวเย็นอันนี้คือแนะนำค่ะไปค่ะ
อืม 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 ตำมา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 
อ่าชิ้นที่สองของคุณบิ๊กคือ
เออฉันจะขอย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันสำหรับใครที่ยังไม่เปิดใจ Moisturizer ที่แม่รักจะหมดแล้วเห็นปะนี่ขวดที่สองกำลังจะหมด
อ่า อ่า
คือในปีนี้นะแล้วขวดหนึ่งใช้ได้เกือบหกเดือนเอาอีกแล้วจับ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 ความชุ่มชื้นของแม่ที่มันยังแล้วทาให้ดีทาให้ดีทาให้ไวถ้าทำได้ก็คือซึมหาย
อ่ะ
เธอชอบเหมือนเดิมแล้วก็เห็นปะชุ่มชื้นประมาณนึงแต่ว่าความเหนียวมันแก่ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรปะไม่เคยแพ้ไม่เคยแสบช่วงไหนผิวเห่อะผิวแดงผิวเป็นบ้าผิวมีพิรุษ
อืม
ยายหนูคนนี้ให้กำลังใจแม่ได้ตลอดเวลาว่า
อ่า
แม่คะหนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังยายนี่ยังเอามาทากลางวันได้เลยอะคือยายเนี่ยเป็นอีกขั้นกว่านั่นคือ
น้ำเนาะ
all in one cream ก็คือตระกูลครีมแหละอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตระกูล feel ว่า
อืม
essence ก็คือตบไปนี่ก่อนแล้วจบด้วยนี่คุณดูความ
เนิร์ด
ฉันน่ะเป็นคนหน้าแห้งใครสายหน้าแห้งนะเอาอีเนี่ยมาใช้ตอนกลางวันได้มันหนึบเหมือนกันอะแล้วมันหนึบเป็นใยอย่างนี้เหมือนกันอะไปมันไม่ทิ้งความมันแล้วฉันชอบเติมเลยเติม
อืม อ่ะ แล้วใครจะซื้อยังไงกดตรงไหน
ไอ้จะไป ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรึง ตรงนี้ค่ะ
เออ
ตรงนี้ตลอดไปเธอ ให้รางวัลตัวเอง แม้จะไม่มีอะไรดีมากกับตัวเองในปีนี้ก็คือให้รางวัลตัวเองได้ เพราะว่าอะไรคะ น้องไม่แพง น้องน่ารัก
และซื้อทาง Shopee
Shopee เลิศ
มี
Shopee ฉ่ำไม่ปลอมแน่นอนฉัน
อืม มี Official อืม
confirm ที่สุดที่สุดรักที่สุดไปค่ะคุณป่าน
อ่ะ กู้ผิวคุณไปแล้ว
แล้วยังไงเอ่ย
กู้ผิวดิฉันบ้างเฮ้ย
อ่ะยังไงคะ
ฉันเชื่อว่าทุกคนจะต้องเจอแบบพี่องค์ พี เอ็ม
แล้วพี่มันกำลังกลับมา
ใช่ แล้วมันต้องมีสิวหงสิวเห่อบ้างแหละ ซึ่งฉันก่อนหน้านี้ตรงเนี้ยฉันก็คือมีสิวเห่อขึ้นเอ้ยทำยังไงดีวะ แต่ต้องใช้หน้า ต้องไปอีเวนต์
อืมอืม
ก็คือสิ่งนี้ นี่ค่ะ Mask Her Highness สีดำคือสีดำอ่ะ
อุ๊บ อุ๊บ
มันเป็นมาร์คที่ช่วยทำให้สิวอ่ะ ที่มันเห่อๆอยู่อ่ะ ยุบลงเธอ ภายในข้ามคืน ช่วยเรื่องรอยดงรอยดำอะไรเงี้ย มันจะแบบจางลง
เธอการสิวยุบในข้ามคืนคือสิ่งที่ amazing ถ้าเป็นสิวกลางคืนตื่นเช้ามันจะแรงขึ้น ถ้าเธอไม่ทำอะไรเลยอะ
ใช่ ใช่ แล้วไม่ใช่อะไร คือฉันอ่ะไม่ใช่แบบลองคนเดียวนะ คือวันวันก่อนฉันแบบไปแต่งหน้าเจ้าสาวแหละ เจ้าสาวไลน์มาหาฉันว่าคุณป่านคะ อยู่ดีๆมีสิวขึ้นตรงหน้าแก้มนี้ แต่งานคือวันพรุ่งนี้ ยังไงดี ฉีดก็ไม่ทันแล้ว เนี่ยเจ้าสาวไปซื้ออันนี้เลย มาร์คไว้นะคะ พรุ่งนี้สิวจะดีขึ้น
เธอแรงมากคือนางใช้จะหมดแล้ว
หมดแล้ว
นางเหลือแต่เดียว
เหลือ คือตอนแรกอ่ะ ฉันนึกว่าจะใช้แหละ แต่ฉันรู้ว่าจะต้องมาถ่ายเนี่ย ฉันเลยเก็บไว้หนึ่งซอง
เอาเก็บไว้ก่อน ก็ถ้าก็ต้องซื้อสิคะก็ซื้อเพิ่มสิคะแม่
เออ นั่นแหละ ทีนี้ฉันก็บอกให้เจ้าสาวมาร์คเช้ามา เฮ้ยสิวยุบจริง คือมันเหลือแค่รอยจางๆเว้ยแต่ความนูนอ่ะมันยุบไปแล้วเว้ย
อ่ะบางๆเออ อ่าอ่านึกออก
ซึ่งมันก็ทำให้เราอะกลบได้นึกออกไหมเพราะถ้าความนูนมันเป็นสิ่งที่กลบไม่ได้นึกออกไหม
เออก ใช้ makeup สามารถกลบได้แค่สีเสือสีใดสีเอยนะคะ
อืม
แต่ว่าความนูนเนี่ยแก้ยาก
คือมันอาจจะไม่ได้มหัศจรรย์ตรงที่แบบว่า สมมติเป็นสิวแล้วหายว้าบไปเลย แต่ว่ามันทำให้ดีขึ้นแบบมากๆอ่ะแบรนด์ไทยด้วยนะ
ไทย เออ
เออสนับสนุนคนไทย ไปค่ะ
เอาละ
กราฟิกขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ <laughs> เหมือนเดิมอ่า
คุณรู้ไหมว่าทำไมเราถึงสามารถกดลิงก์ได้ใช้ชีวิตง่ายจากตรงนี้ ก็เพราะว่า Shopee ร่วมมือกับ
อ่า
YouTube
YouTube <laughs> ก็คือเขามีโปรแกรมที่ชื่อว่า YouTube x Shopee Affiliate เอ
<laughs> อื
อ โปรแกรมนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับยูทูบเบอร์มากๆแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงก็คือว่าต้องมี
ม อืม
Subscribe นะคะ หนึ่งหมื่น Subscriber ขึ้นไปถึงจะทำโปรแกรมนี้ได้แค่นั้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
คุณยังไม่เคยทำใช่ไหม
ไม่เคย
อ่ะเดี๋ยวฉันจะมาสอนคุณทำตามนะคะทำตามอ่ะเข้าไปที่ YouTube Studio ก่อนเออ
YouTube ก่อน YouTube ก่อนอ่ะ
YouTube Studio
เออ
จากนั้นกดไปที่สร้างรายได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วถ้าเรามีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรม
อ่าฮะ
Affiliate นะคะ มันก็จะมีปุ่มขึ้นมา นี่ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไป จากนั้นกดเปิด
อ่าฮะ
แล้วก็กดยอมรับแค่นี้เลย เห็นไหม
ง่าย
เออง่าย
โยนที่เสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออ๋อโอเค
เออเสร็จแล้วกดเลยเลยโยนเลย
อ่ะ ต่อไปมันก็มีวิธีแท็กสินค้าอีกวิธีแท็กสินค้าเอามาหยิบมาก่อนคุณอยากจะแท็กสินค้าให้ขึ้นในวิดีโอของคุณแบบ
อ่ะยังยังไม่เสร็จกลับมากลับมาก่อนอ่ะฮะ
เราพูดปุ๊บ คนดูเห็นเลยว่าสินค้าขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ
แล้วซื้อเลยเป็นคนใจร้อน
เออเรากดได้เลยไม่ต้องไปไล่หาตรง
อ่ะฮะ
description ใช่ไหมวิธีนะคะก็คือเข้าไปที่
ก็คือ
YouTube Studio เหมือนเดิมอ่ะเข้าไปที่
อ่ะเหมือนเดิม
Content แล้วก็เลือกติดแท็กผลิตภัณฑ์ จากนั้นนะคะ คุณก็ค้นหาสินค้าที่ต้องการได้จาก Shopee แล้วก็กดเสร็จสิ้น
จริง อ๋อ
เรียบร้อยอ่ะ
เครื่องคุณสามารถไปย้อนทำได้ด้วยนะ
เออ
ใช่ฉันเคยอวดสินค้าตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าคลิปมันเก่าไปเพิ่มทีหลังทีหลังเหมือนกันลูกค้าก็จะเห็นเลยเงินเข้าเงินเข้าติ้งติ้งติ้งแป๊บเดียวห้านาทีไม่เกินจ้าแล้วถ้าชาวบ้านยายมียายแดง
ติดแท็กได้เหมือนกันเออ เออ ยายมียายแดงเออ
ที่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ยายระดาวันอย่างฉันซึ่งรับบทเป็นแขกรับเชิญอยู่แล้วไม่มีฉันอยากได้เงินฉันทำยังไงโอ้ย
เออ อ่าอ่าอ่า เขาก็มีโปรแกรม Shopee Affiliate เหมือนกัน คือทำได้เออในช่องทางอื่นก็ทำได้
ชาวบ้าน
อ่ะเดี๋ยวฉันจะสอน อ่ะหยิบมือถืออีกซิหยิบมือถืออีกรอบ
มาอีกแล้ว
เออหยิบเข้าหน้าแอป Shopee ก่อน
อยู่แล้ว
มีใช่ไหม ถูกต้องมีเนาะโอเค
Shopee สุดที่รักของแม่
เข้าไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้คุณเข้าไปที่ฉันฉันนี่นี่เสร็จแล้วไปที่โปรแกรม
Shopee แล้ว ซึ่งอยู่มุมตรงนี้
Affiliate
อุ้ยฉันเห็นแล้วนี่ไงว้าย
เออกดเข้าไป
อุ้ย
สมัครคุณกดสมัคร แล้วก็กรอกข้อมูลที่เขามีให้กรอกนะคะ
เอามันจะขึ้นเลย
แค่นี้
คุณซึ่งอันนี้คุณไม่ต้องมี follower อะไรทั้งสิ้นคุณแค่เป็นชาวบ้านยายมียายแดง
ใช่ใช่ได้หมดเลย พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราได้แล้วใช่ไหมเราก็ไปที่สินค้า สมมติว่าคุณสนใจอันไหนอะอ่ะกระเป๋าอ่ะเนี่ยคุณเห็นกระเป๋าเอออ่ะ
อันนี้อันนี้อุ้ยกระเป๋าแดงแม่ เดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าแดงอะแม่กระเป๋าแดงอะ
เออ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 
เออกระเป๋าแดงหนึ่งอยากได้จังเลยแล้วมันยังไง
อ่ะสมมุติอยากได้ คุณก็กดแชร์ลิงก์ค่ะ กดแชร์
โอ้ยนี่ก็ข้างบนอ่ะ
ข้างบนกดแชร์ปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะ
นี่ ยี่สิบสองบาทมาแล้ว
เออเห็นไหมอ่ะถูกต้อง
เอาไปอวดเพื่อนแล้วยี่สิบสองบาทแล้วชิ้นนี้
อ่ะ อ่ะทีนี้คุณก็กดแชร์ลิงก์แล้วก็คุณก็เอาลิงก์เนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียช่องทางไหนก็ได้
ได้หมด
แค่นี้คุณก็ได้ค่าคอมละ
อุ้ยรู้สึกเหมือนแบบเป็นสุลต่านแล้วอะรู้สึกรวยแล้วอะฉันรับบทไม่รู้เรื่องแต่ฉันทำมาตั้งนานแล้วจ้ะ
เออ คืนนี้ด้วยนะคะ
แล้วเวลาลูกค้าถามว่าอุ๊ยอันไหนดีอ่ะคุณรีบเลยอยากได้เงินรีบหาลิงก์ให้เลยอันนี้ค่ะกดจากลิงก์นี้ได้เลยไม่ง่ายนิดเดียวปึ๊บได้แล้วยี่สิบบาท
เออ เออ ซึ่งนี่ว่ามันง่ายทั้งกับคนที่แชร์และคนที่อยากได้
มันง่าย เออ
คือเขาไม่ต้องไปค้นหาเองไง
ใช่
เออ
แล้วเราซื้อแล้วจริงๆบางอย่างอะซึ่งฉันมั่นใจได้ว่าอันเนี้ยได้จริงเราได้ของแท้ฉันก็เลยกล้าอวดว่าคุณคะชิ้นนี้ได้ค่ะเออไปเลยสำหรับตัวสุดท้ายที่จะรีวิว
เออเออ เออ อ่า อืม
หาก่อน
เฮ้ย
เจอแล้วสิ่งนี้ก็คือพูดอีกเพราะว่าซื้อจาก Shopee แล้วมีคนรีวิวไว้ว่าดีมากเขาก็แปะลิงก์นั่นแหละฉันก็ไปกดมาจากเขาค่ะ
ไม่ ก็คือคุณก็ส่งลิงก์มาให้ฉัน แล้วฉันก็กดมาจากคุณเหมือนกันค่ะ
ก็เลิศก็เลิศ
อันเนี้ย เออ
ตัวนี้ชื่อ Logically Skin
อืม
เธอจะหมดแล้วเหมือนกันจริงๆมันมีขวดใหญ่แล้วเขาให้เป็น mist ขวดเติมแค่ฉันฉันใช้บ่อยมากเพราะว่าไงปะชีวิตฉันออกจากบ้านแล้วบางทีออกยาวๆ
อ่าอ่าอ่า อืม
ฉันก็คือไม่ได้กลับบ้านแล้วบางทีฉันรู้สึกว่าผิวหน้ามันต้องการความชุ่มชื้นอะ
อ่า
แล้วยายหนูคนนี้เขาเกิดมาเพื่อเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันคุณขาคนที่หน้าแห้งอยู่แล้วแล้วช่วงหน้าหนาวมันแห้งขึ้นอีกอะระหว่างวันมันแห้งขึ้นอีกความ oil มันไม่ค่อยออก
อ่า เราก็ต้องเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันเออ
อืม
เอ้ย อืมอืมอืม
แล้วฉันฉีดไม่ห่วงเพราะอะไรอีกแล้วมันไม่แพงแล้วคุณสมบัติเขาดีเลยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วมีบางตัวที่มีความเป็น
อ่ะ
antioxidant อ่าสำหรับแก้ความ
ช่วยเรื่องอะไร
age เธออันนี้ฉันแนะนำหลายคนวันนั้นฉันแนะนำคุณลูกค้าที่เป็นหมอด้วยแล้วเขาก็ไปอ่านเขาไปอ่านคุณสมบัติมันแล้วเขาก็ซื้อตามแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบมากคืออะไรปะนางไม่ได้ให้ความ
เออเออ อืมอืม
oil บนผิวเว้ยแต่มันเติมความชุ่มชื้นประมาณนึงแล้วมันก็หายไป
อืม อืม
รู้สึกว่ามันดีสำหรับคนที่ใช้ชีวิตทั้งวันเลยโดยที่ไม่ได้เติมอาหารผิวไม่ได้ทากันแดดเพิ่มเติมแนะนำให้เติมอันนี้ค่ะชามแล้วยังไง
อืม แล้วยังไง
จิ้มสิจ๊ะตรงนี้จ้ะ
เหมือนเดิม อืม
ตรงนี้เลยไม่ไกลเล
เออ
ยอยากได้เดี๋ยวนี้ก็กดสิจ๊ะ
เออ
ไปค่ะต่อไปที่คุณป่าน
อ่ะ คือเรารีวิวสกินแคร์กันมาเยอะเครื่องสำอางกันมาเยอะ สิ่งเนี้ยคือฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้หญิง ผู้หญิงอย่างเราบางทีใส่เสื้อผงเสื้อผ้าที่มันมีแบบว่าโชว์นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราจะมีสายเสื้อในก็ไม่ได้
มันไม่สวยมันดูแบบไม่เก๋อ่ะ
มันไม่สวย ฉันมีสิ่งนี้ค่ะฉันใช้จริงนะเนี่ย
อุ๊บ
ฉันใช้จริง อันนี้คือ
ถุงเปื่อยเวอร์
<laughs> อันนี้คือที่แปะจุก
อุ๊บ ที่ safety ฉันเรียกสาว
แบรนด์ Bear Wish คือฉันอะเป็นคนชอบใส่แบบสายเดี่ยวเสื้อกล้ามบ่อยเสื้อในมันจะมีแบบสายโผล่ไง
ซึ่งหรือบางคนใส่เกาะอกอ่ะมันก็ไม่เลิศ
บางทีมันจะดูแบบ เออไม่เลิศไม่เลิศ
มันต้องเป็นน้อง safety first
แปะจุกคือที่ฉันชอบยี่ห้อนี้คือฉันลองมาหลายยี่ห้อแล้วเธอ
อวดมาเร็วออกมาเร็ว
อันเนี้ยคือแปะได้แบบแน่น
อ่าฮะ
แนบสนิท
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงจุกอ่ะเขาก็ทำได้ดีคือมันมันสีมันกลบได้ดีอ่ะ
มันไม่ อ่าแล้ว
เออมันไม่ได้แบบแปะแล้วสีโผล่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้า แล้วขอบไม่เขินด้วยใช่ไหม
ขอบไม่เพเยอที่สำคัญที่สำคัญอันเข้าใช้กาวทางการแพทย์เว้ย มันไม่ทำให้แบบผิวเราระคายเคือง
แบบว่า
เออ คือบางทีบางทีเราไปซื้อแบบแปะจุกที่แบบตามตลาดนัดทั่วไปอ่ะ
แอบ เอออย่างนี้เหรอ
เราไม่รู้ว่าเขาใช้กาวอะไรนึกออกปะ
อ่ะพูดตรงๆ พูดตรงๆเราจะมองว่าถึงเวลานึงก็ต้องทิ้งก็ไม่ต้องซื้อแพงหรอกบางคนก็จะแบบซื้อไม่แพงแล้วเป็นยังไงไม่เลิศมันไม่คันแล้วมันก็ขอบเพเยอมันไม่ดีอย่างเงี้ยเออ
มันคัน มันแดง ใช่แล้วบางทีระหว่างวันหลุดเหงื่อออกก็หลุดเหงื่อออกก็หลุด
เออ พูดเรื่องหลุดกันเลยว่าฉันเคยทำงานออฟฟิศ
เออ
แล้วพี่สาวสองท่านหนึ่งเดินถึงออฟฟิศเสร็จปุ๊บแล้วนางก็เบสแปะจุกพี่หายข้างหนึ่งกูเชื่อ
อืม
แล้วก็แม่แล้วมันไปหล่นตรงไหนเขาจะว่ามันหายไปข้างหนึ่งนางก็เลยต้องเอาทิชชู่มาแปะแทนซึ่งว่าหนูค่ะเข้าใจป่ะนางเดินมาถึงออฟฟิศแล้วโคตรตลกเลย
เออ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  โอ้ ไม่ได้ อ่ะแล้วส่วนตัวคือฉันอะลองมาหลายยี่ห้อแล้วจริงๆแล้วยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ฉันซื้อซ้ำตลอด
อืมอืมอืม
แล้วมันไม่หลุดจริงๆ
ใช่
คือเขาอะเคลมว่าน่าจะใช้ได้แบบประมาณ สามสิบ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ใช้จริงอะฉันใช้เกิน มันยังแปะได้อยู่อะเธอมันมันนานมากอะ
ถ้ายิ่งคนไม่ค่อยมีเหงื่อหรือผิวไม่มันนี่ใช้ได้นานเรื่อยๆนะ
นานมากนานมากคุ้มมากอันเนี้ยไปซื้อเหอะจริงๆแบบมีกาวนะคุ้มมากอืม
จริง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  ซื้อตรงไหนซื้อตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
เออ ขอสรุปง่ายๆแล้วกันสำหรับสายยูทูบเบอร์
อ่ะฮะอ่ะฮะ
โปรแกรม YouTube X Shopee Affiliate คือสำหรับเราอะเรามองว่า หนึ่ง เราได้ค่าขนม แต่การที่เขาอะ X กับ YouTube แล้วมันทำให้แบบขึ้นมาง่ายๆอะไรแบบเนี้ยมันทำให้คนดูอะก็ง่ายต่อการกดซื้อ
อืม ใช่
นึกออกปะแต่ก่อนอะเราต้องไปแบบนั่งส่งลิงก์ค้นหาเอองงไปหมด
เออหรือว่าเรามาดู dis แบบ description ข้างล่างคือแบบโอ้เสียเวลา
ข้างล่างเออ อันเนี้ยคือเราสามารถเหมือนเหมือนคนดูก็ดู YouTube ไปแล้วก็กดได้เลยอย่างเงี้ย
อุ้ย เออแบบอุ้ยอยากได้กดเลยเออใช่และในฐานะที่ฉันเป็นชาวบ้านท่านหนึ่งที่ไม่ได้มีช่อง
กดเลยทันทีทันใดเอออ่า
YouTube
อืม
คุณก็คือมีรายได้ได้จริงๆนะคือฉันน่ะเป็นคนขี้อวดอยู่แล้วขี้อวดขี้เอยว่าแบบเพื่อนจ๋าอันนี้มันดีจ้ะ
อ่ะ อืม
ฉันก็คือ ไอ จี โพส story ทันทีทันใดโพส
อ่ะ
Facebook ทันทีทันใดแล้วคุณก็คือได้ค่าคอมนี่หน่อยพูดตรงๆสิบวันห้าวันได้ห้าร้อยนี่งงๆโอ้ได้ค่าชาบูได้ค่าโมโม่นะคะงงนะคะ
เออ เออ เออบางทีมันก็
แบบไม่ต้องคิดเยอะเออ
บางทีมันก็ไม่ได้เหมือนถึงว่าเราไม่ได้ต้องลงแรงอะไรเยอะเนาะ
ไม่ต้องลงแรงเราไม่ต้องสต็อกไม่ต้องมาพูดเป่าประกาศให้มันเวอร์แล้วแค่แบบเพื่อนจ๋าอันนี้ดีฉันใช้แล้วตึงลิงก์ปุ๊บจบ
อืม เออ
แล้วเพื่อนที่อยากตามก็แค่ เวันนี้มันดีกดซื้อวะมาถึงบ้านเลย สอง วัน สาม วัน ซึ่งถ้าคุณเป็นสายช้อปปิ้งอยู่แล้วคุณเป็นนัก
อืม
F ตัวแม่นักแกะของกรีดกล่องอยู่บ้านตัวแม่
อืม
แต่คุณก็สามารถมีรายได้ง่ายๆ ด้วยการไม่ต้องออกไปไหนค่ะ ก็แค่จิ้มหน้าจอด้วยการใช้
เออ
Shopee Affiliate อยู่บ้านได้
เออ
และยูทูบเบอร์สาวก็แค่
เลิศ อืม
กดเพิ่มเพิ่มเพิ่มจากคลิปเก่าๆ
อืม
ก็ได้เหมือนกันอยู่บ้านง่ายๆ ได้เงินสวยๆจบ
เออ
Easy Listening World
เรียบร้อยเนาะวันนี้
เอ อ
จากรีวิวของแล้ว แล้วก็เอาโปรแกรมดีๆมาฝากด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน
ฝากไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ไอเทมเด็ดก็คือไปจิ้มลิงก์ตามที่อวดไปได้เลยจ้าแล้วก็เจอกันเทปหน้ารักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย <laughs>